ออกจากวัดว่าปีหน้าภาคิวาสเรมนิราบสัตปนา ล้วนแต่มาสาย นาวาดกรวดเสียสิ่งกระทิงไพรสักหน่อยใหญ่ในปนา เออล้วนแต่นาวาดกลัว หยุดพักตรงนี้ใช่ก่อนพี่หนุ่ยพี่เท่งครับตอนนี้ใกล้ที่จะค่ำแล้วพี่ ถ้าเดินทางต่อไปผมคิดว่าคงจะไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอน
ครับหยุดพักกันตรงนี้จะก่อน
หยุดพักตรงนี้ก่อน พระองค์ ใช่แล้วบุษบา พรุ่งนี้เราค่อยเดินทางกันต่อ
ครับหยุดพักตรงนี้จะก่อนครับเพราะจะเดินทางต่อไปเชื่อกลดเจ้าเห็น เพราะวันนี้แกกำแล้วได้ยินเสียงไก่กันแล้ว
โรยไอ้หนุ่ยต่ำเสียงไก่เหมือนเลย หนุ่ยต่ำเสียงสัตว์ได้โอ้สุดยอดพี่หนุ่ยมีความสามารถ
กับมีความสามารถ ทำเสียงไก่ได้
ในต่ำเสียงไก่เลยที่ เสียงไก่ เสียงมาเบ้ มาโพเบ้ มาเมียเบ้ มาพัน มาพัน เย้ยขึ้นเลย เย้ยขึ้นเลย เย้ยขึ้นเลย
กูจะใจกินปูเงี้ยวะ มาเหนียวตัวเต่าน้อย
เสียงไก่ เสียงไก่แจ ไก่อูอู เสียงมาเบ้ เสียงมูวิวิวิ เสียงมูวิวิวิ วิวิวิ เสียงมูอยากเข้าวิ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 
ไอ้นี่มูอยากเข้า
วิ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  วิวิ ไอ้นี่มูเลย
ไอ้นี่มูตุกา
ไอ้นี่มูเลย
มูตอด
อ๋อ
เฮ้ย ไม่รู้ยายมาตอดได้แล้วเอ้ย
อะไร
ไอ้นี่มูบ้านละลาน เอ๊
อะไร
ไอ้นี่มูทุน
ใจ
กี่รถเจืองจะตามมาเลย
เสียงวัวมอ ลูกวัวมอ ลูกวัวอยากน้ำมอ เสียงไก่ เสียงม้า มาโพ มาเมียแบ๊ มา มีอารมณ์ทางเพศ อ้าว มามีความสุข เสียงมาเสียงกุ้งฮะเสียงกุ้ง
ไอ้โพงจำมาเที่ยงกุ้งมึงได้มาเที่ยงกุ้ง
ได้
ให้ลองทำเลยที่ให้พี่เถงเบาๆน้องปูเจ็บไอ้โอ้ยกุ้งเจ็บไอ้โอ้ยไอ้กุ้งน้อยลาวกุ้งรานาเปรตอยู่ปะนั้นเบลอตายโอ้
หยุดพักกันตรงนี้เสียก่อน
กลับมาเนี่ยกับหยุดพักกันตรงนี้เสียก่อนพอถ้าเดินทางต่อไปเทือกกลดแสวงจึงที่นี่กว่าใจกับน้องบุตรบาปักพรครับเดี๋ยวผมจ้องคนจะเป็นคนจัดเวรยาม
แต่ต้องทำอะไรให้เกิดความคึกครื้นกับพี่
กับนั้นเนี่ยเคยเกิดความกุดคืนพอก้าวมาอยู่ในป่านี้เออถ้าอยู่แบบเงียบเงียบเงาเงามันวังเวง
มันวังเวง
อันนี้กับวังเวงไอ้เก่งมึงว่าได้ได้มั้งทำได้ทำอะไรได้มั้ง
โอ้กูได้แล้วว่าเพลงบอกไอ้กวางเอา
ว่าเพียงบอก
เออ
ในลงว่าเลยที่
ว่าจมมึงโอ้โอ้เลวจากกล่าวปลาวัดโอ้ว่ากล่าวประวัติไอ้นู่นุยโอ้กล่าวประวัติไอ้นู่นุยไม่ใจกุดคุยคนรู้จัก
ไอ้ยะกุดเคย
เนี่ยตำเต้าแต่มึงโมว่าไม่จุดคุยคนรู้จักเป็นลูกที่รักละของลุงนุนเป็นซากสกุลใหญ่
ก้องก้องลุงอานนท์เป็นจากตระกูลใหญ่
โอ้แม่นู่นุยก็ไม่แจมชัดโอ้ตามปลาวัดลุงหนุ่งจุงโอ้ตามปลาวัดลุงหนุ่งจุงโอ้ป่าวัวจุงก้าวป่าเม็ดลุงหนุนแกเย็ดวัวพอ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 แม่กู
ตีตายห้องจ้ะเปล่งบอกเปรตเลย
โอ้เพลงบอกกูเลยเพลงบอกกู
เปล่งบอก
เออตอนนั้นติ่งเลวกูแกล้งกับเพลงบอกซอยติ่งเลว
ตีน้อย
ฮะตีเก้าปุกนี่แหละงานศพที่งานศพพี่กับก็รับเพลงบอกซอยมาก็รับมาเพลงบอกซอยว่าได้ห้าพันพองานคืนต่อไปนายติงว่าได้สองหมื่น ใกล้หายเลยจะใกล้หายละผัวโมดไอ้เจ้ามือกลอกเล็กเลย เจ้ามือให้ลู่เลย แสดงว่ามึงต้องว่าดีไอ้เจ๋งนะ ว่าดีเลยเขาบอกแล้วกันที่เราจะเป็นเพลงบอกกันนะ ปันเกลือเราต้องเล่ให้ดี เราต้องเล่ให้ดีเออเราต้องเล่ให้ดี ใช่ตานี่ต้องเล่ให้ดีว่าคนในงานที่มามีใครมั่ง มึงต้องเข้าใจกันวันนั้นเลยกูนั่งว่าเพลงบอก พอดีว่ารถนั้น มันสีแดงแต่ว่าตู้ข้าว มีมอดอยู่ข้างบนควยติดแวบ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  ไอ้นั่นไม่ใจโม่มางานไอ้นั่นเคยนายเลวเลย วันเออกูเห็นสายตาปนั้นปั๊บกูจับไม่ได้กูว่าทันที ว่ายังไงพี่โอ้งานนี้พอได้พอได้เออรถนายก็ก็มา เจิญมวดเจิญจ้าแล้วก็มาท้องรถ โมทีหนังเล่นละยกขึ้นเล่นใช่ไอ้หมด โอ้อันเออ มึงคิดเล่พวก กูว่าปันนั้นเจ็ดปั๊บตำรวจก้าวเลือดแต่ซาดเปล่า โอ้อันเออเจ้ามือไอ้คนละห้าพัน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 โอ้อันเออ ถึงที่นี่ นายตำรวจนั่นแกเป็นโนราเกากันโอ้อันเออแกหวาดส่วนขึ้นมาเลย ว่าเพื่อสุนี้ได้นี่ไปคืนไม่กูคอยจับ โอ้อันเออถึงที่นี่เจ้าภาพเลยมันเพื่อเจ้าภาพมันเกเป็นโนราเกากัน โอ้อันเออถึงที่นี่แกบอกว่า โอ้เจ้าภาพต้นรับผ้ากับผ้าแกง อาลาวข้าวราวโรงโซดาน้ำแกงแม่นะ แม่ขัวขัวแกงจัดแจงรีบเร่ง ถึงแม่ครัวได้ยินปนนั่นเลยแกโนราเขาเหมือน อันเออแกว่ามาแต่ในครัวเลยว่าเพื่อเลือดแต่แกงแมงเปล่าแล้วมวดเออกระปอกกาวช่องเด้ง อันเออเจยแกกำลังจัวอยู่พอดีเลย อ๋อนั่นเออไม่ได้ตะลังนูไปได้ก็ไม่ครัว วงหนึ่งอ๋ออันเออ กระปอกกาวช่องเด้งงั้นนะเออหยุดพักกันตรงนี้ซะก่อน
กลับมาให้ยกปักกันตรงนี้ซะก่อนเดี๋ยวผมเออจะหาอะไรมันทำให้เกิดความคลื่นครึ้งรื่นเริงมันเต็งใจ
ครับ
ให้กว่าใจไปพัก
ผ่อนผมไปพักผ่อนอยู่ทางนู้นพรุ่งนี้เราก็เดินทางกันต่อพี่หนูน้อยครับไปบุษบาไปพักผ่อนอยู่ตรงนู้นไปพี่พักผ่อนพรุ่งนี้เราก็เดินทางกันต่อ
อันไงไอ้เต็งมึงกับกูสองคน เราจะต้องจัดเวรยาม
เออจัดเวรยามอันนี้
คนหนึ่งนั่งคนหนึ่งนอน
เออคนหนึ่งนั่งคนหนึ่งนอน นั่นแหละเราทำไรเดีย
อ่ะไปจะกูว่ามาเล่นไปว่า
เล่นไป
จำได้เดียว
โอ้ปนี้วะ ใจ เรามาเล่านิทานกันวะ
แล้วนิทาน
เออ เล่าว่า กูเล่านิทานนะ กาลครั้งหนึ่ง ไม่นานทีเรียกว่า
ไม่นานที่
เออณวัดแห่งหนึ่ง
วัดแห่งหนึ่ง
เออไม่ใช่วัดที่ยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่เลย ตึงที่นี่ ก็รับนั่ง
รับนั่ง
เออ ตึงก็รับรำวงกัน ตึงเจ้าภาพมันชื่อตูน
เจ้าภาพชื่ออะไรก็
ชื่อตูน
ชื่อตูน
เออ ตึงผู้ใหญ่ชื่อวัด
นิทานพี่ไรมันเรื่องจริงเลย
นิทานกูนี่อย่าตั้มเต้าแต่กูเล่าเองนี่
หวานหู
ตึงที่นี่ ตึงที่นี่เจ็ดปั๊บ กูนั่งอยู่สักปัก ก็ชวนกูไปเล่นไพ่ พอกูเล่นไพ่เจ็ดปั๊บ กูเป็นลมลง พอกูเป็นลมเจ็ด กูไปตื่นอีกทีกูไปอยู่ในนรกแล้ว
อยู่ในนรก
เออ พอกูไปอยู่นรกเสร็จปั๊บ กูไปเจอ ยมบาล
ยมบาล
เออพอยมบาล ถึงที่นี่ยมบาล ถึงไปเจอพ่อเฒ่ามึงกัน
พ่อเฒ่ามือกูนี่
เออ ถึงที่นี่พ่อเฒ่ามึงอยากกินไอติม
อยากกินไอติม
เออพออยากกินไอติมถึงที่นี่แกจะอยากเบียร์ ถึงกูแกเจอกูว่าเอาเนี่ยเต็ง นายยืมตังค์ที่ยี่สิบทีที่ โอ้นี่กินไอติมที่ที่กูให้ไปยี่สิบ ถึงกูตามว่าแล้วตอนใดตอนนี้คืน แกว่าก็แกไม่มีถ้าเจอไอ้นู่นนุ้ยคอยไปเอาที่ไอ้นู่นนุ้ย ถึงกูตื่น ถึงกูมาเจอมึง พอถ้าไว้มาเอาตังค์ที่มึงยี่สิบ เอามา
ไอ้ก็
ว่าพอถ้าไว้มาเอาตังค์ที่มึงยี่สิบ
จริงเหรอ
เออ
ไม่ใช่ยังนี่จริง จบแล้วนิทาน
จบแล้ว เรื่องต่อไป เรื่องอะไร เรื่อง เรื่องไอ้นี่ดีป่ะเรื่องอะไร เรื่องมีคือว่า เออมี ครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง นะ มีผู้ชาย แล้วก็มีผู้หญิง ชื่อนายทิง เป็นผู้ชาย ถึงผู้หญิงกันชื่อทิงเหมือนกัน ถึงทิงกับทิง รักกัน ถึงทิงกับทิงเลยสัญญาไอ้ทิงไปบอกพ่อทิง ให้พ่อทิงบอกรักทิงและไอ้มาแต่งงานกับทิง ทิงก็เลยไปบอกพ่อของทิงแล้วก็มาขอทิง ถ้าทิงไม่มาขอทิงทิงจะยิงทิงทิง
ไอ้ไรวะมึนตายโอ้ นี่จานพี่ไรยังแต่ทิ้ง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 
ถึงที่นี่กูอีลาวไอ้กวางเรา มึงกวางเรื่องนี้ไหมเปล่าโรคโจกกวางไหม
เรื่องไรก็เปล่าโรคโจก ปันปลือแล้วเปล่าโรคโจก
คือประเด็น มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งผู้ชายคนนี้ไม่เคยปั้นมือผู้หญิงมาเลย
ไม่เคยปั้นผู้หญิงมาเลย
เออไม่เคยปั้นมือผู้หญิงมาเลย
ใจถึงไม่ปั้นมือผู้หญิง
เกตดวน
เอาลูกเอาโตกันเลยเจ๋งอีปั้นมือผู้หญิงปลือ เรือลาวปันปลือก็ไม่รู้ ทำไรมันนุกนุกกันกลืนนิดตี้
โอ้วันนี้วะ แบ่งกันนั่งแบ่งกันนอนวะ นับหนึ่งถึงสิบ ถ้าใครนับลงสิบ คนนั้นนอนก่อน
ได้ได้ได้ไม่มีปัญหา
เอาลงเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกูนอนแล้ว
เดี๋ยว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 
ใช่
อันนั้นลงลงลง ลงเลยลงเลย
ลงเออ
นี่
ลงนับไหมเอานับไหมเอา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เรียกว่า แม่เด็กเดียวกูนับคนกูลงคนนี่ ไอ้มันนับคนกูลงลัง นับไม่ได้ตี อย่าจ้อกันตี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอา แล้วใส่สิบอยู่แต่แต่มึง
อ่ะแล้วก็มึงใช้จาลงเลยมันอีชิบปลือ ต้องใช้กางเกงมันกูหรือมีชิปนี่
เอานับไปเอา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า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  เห็ดแม่มกูก็เก้า
กูก็เก้า
ไม่ขี้จ้อยเปรตนี่
กูก็เก้า
กูก็เก้า
กูเก้า กูเก้า กูเก้า
กูเก้าสิบอ่ะนอนแล้ว
พี่อยู่ปะนั้น เห็ดแม่ม มันนอนแล้ว จำไรกูทีนี้ ไอ้แกง มานั่งเพื่อนที่ที่เวอ กี่กราดเด้ กวนใหญ่ได้นอนนี่
เยี่ยมกันนะที่ลับไล่ในปนา เสงขี่ลูกมาราแป้นป่าใหญ่ เดินทางมาประสบพบหน้าไทย แม่น่าใหญ่เรียกร้องปี ไงมาที่งามตา อดสังเกตก็รู้ได้ ออกเปียกเราพบชายที่รูปหล่อ เปียกปูนแก้วมานี่แล้ว สังเกตจะรู้ได้เราพบชายที่รูปหล่อ นวลละออแยกคืนหลัง นำไปยังกรุงศรี หยุดพักและจองหน้าในทันทีเห็นยิ่งมีมาเคียงกาย ร่างผู้ชาย หยุดตรงนี้ก่อนเปียกปูนแก้ว มีบุคคลกลุ่มหนึ่งนอนอยู่ข้างหน้าเรา แต่เราเดินทางข้ามเข้าไปเนี่ยมันน่าเกลียด แต่ว่า มันมีผู้ชายคนหนึ่งช่างหล่อเหลาซะเหลือเกิน ผู้ชายถูกต้อง ผู้ชายคนนี้หล่อมาก ฉันอยากจะได้ผู้ชายคนนี้เนี่ย ไปเป็นคู่รักของฉันไม่ได้กับน้อง นี่ตามมอปอโรว่าน้องเอออีหม่ำมีปัวเออเป็นเจ้ามนุษย์ป้มจ้องคนตายไอ้มึงอย่าคัดคอตา เชื่อกูตาให้มันได้ไปนี่ เชื่อกูแต่เนี่ยที่เขาเรียกกูว่านายเปียกไม่คัดคอ ใช่กูไม่เคยคัดคอเคยเลย บ้านกูมึงคิดเละนะ มีไม้ไผ่ผูกอยู่คอนึง เคยเดินมาป้านทุกทีตามกูทุกทีว่าไม้ไผ่งามพี่ล่วงหน้าหน้าพาไปทำคอเคยกูว่าพาไปทำได้ ไม้ไผ่ผูกที่ตายอ่องแล้วกูไม่คัดคอ ไม่คัดคอเอ๊ะ อันนั้นว่าบ้าวะหน้าทำกันเบ็ดหน้ากูว่าพาไปทำได้ ไม้ไผ่ผูกที่ตายแล้ว ไม่กัดเออไอ้บ้าวนั่นเน้นว่ากูไม่กัดมันตามกูจริงไหมพี่ล่วงที่เขาบอกว่าเมียเติ้นนั้นเขาได้ทั้งหมู่บ้านแล้ว ทีนี้กัดไม่กัดเพื่อกูว่ามึงอยู่ไหนเห็นไม่ได้สักทีกันโอ้ ไม่กัดคอไม่กัดคอนี่มึงอย่ากัดคอนี่เอาตา ฉันอยากจะได้ผู้ชายคนนี้ เราจะมอบปอตั้มเอาอย่างนี้พี่ปูนแก้ว เราไม่นำผู้ชายคนนี้กลับไปสู่พระนคร เราพาผู้ชายคนนี้ไปพอดรักที่ถ้ำที่เราพักเมื่อคืนนี้ โอเคไหม ก็ทุกแล้วแต่น้องนะครับ เดี๋ยวฉันจะสะกด ให้บุคคลทุกคนหลับไหล ฉันจะนำผู้ชายคนนี้เนี่ยไปพอดรักที่ถ้ำรอฉันสักครู่หนึ่ง นี่หล่อเสียเหลือเกิน นี่ไง นี่ไงโอ้โหหล่อจริงเว้ยไปอย่าชักช้าเสียเวลาตามฉันมานี่เร็ว มึงรอกูแป๊บเดียว ใช่ พอดีคิดไขว้กูหมดเกต ไปลักก็ไอ้โมนี่แป๊บ ลักเลยลักคิดไขว้แป๊บเดียวรอก่อน ก็ไอ้บ่าวนี่ว่า อย่าร้อยอุ้ย คิดไขว้รักเรียบร้อยเอ้า เอา เข็มกัดก็ไม่ใช่เอา เอากางเกงในก็ไม่นุ่งเอาเคยโล เอาทำไรอะไรเรียบร้อยเลย เอาทำให้เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย ได้ไหมคิดไว้ได้เรียบร้อยอะไรกูได้แล้ว เลยคิดวัก อะไรเราเลยคิดวักลักคิดไว้ น้อยอะเนี่ย เล่นว่ามือมินพอดีว่ากูเลยเชงกักที่กันอะไรเราเลยเชงกักลักเชงเคยแหม่มพี่อยู่ปนนั้นเนี่ย เออได้ผู้ชายชาวมนุษย์ เออแล้วสุดดีใจนัก เส้นดีใจได้ผู้ชายชาวมนุษย์ดีใจนัก รีบแบกผักบุกพงนี่ตอนนี้ก็ดงใหญ่ นำผู้ชายยังไม่ประสบพบผู้ใดยกหน้าใหญ่ตาหวาน โอ้แล้วสิตาประโยคี โอ้ยกหน้าใหญ่ตาหวาน โอ้สิตาประโยคี ฟ้าชาย ฟ้าชายเทพกรพระองค์เพคะเอ๊ะไปไหนเนี่ย พี่เทงพี่หนุ่ย มาทางนี้แต่พี่เกิดเรื่องใหญ่แล้วพี่ไม่รู้ฟ้าชายหายไปไหนพี่หนุ่ยพี่เทงฟ้าชาย พี่เทงมาทางนี้พี่เกิดเรื่องใหญ่แล้วพี่มานี่แล้ว
ไอ้ไร เกิดเรื่องไรขึ้นเลยเปล่า ปันหรือน้อง
เกิดเรื่องใหญ่แล้วพี่ ไม่รู้ฟ้าชายเทพกรหายไปไหน
ไอ้นุ่ย เกิดเรื่องใหญ่แล้วว่าใจครับว่าใจเกิดเรื่องใหญ่แล้วนุ่ยนุ่ยนุ่ยมานี่นุ่ย
โอ้แล้วปิดปืนแล้วขึ้นมา โอ้แค่นี้ไม่เห็นหน้าคนงาม โอ้แต่งาไม่เห็นหน้าคนงาม